ก่อคือดินแดนหรือประเทศก่อทูเลก็คือมันมีพืชชนิดหนึ่งนะ
ครับผม ครับ
ที่มันมีความงอกงาม ความอุดม ความเขียว
อืม
เอ่อซึ่งเป็นพืชชุ่มน้ำหรือพืชที่อยู่กับน้ำหรืออยู่อยู่ในดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ก่อตุเลก็คือดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่บรรดาพืชพันธุ์ต่างๆเนี่ยเจริญงอกงาม
ครับ ครับอืม
นะ หรือ พูดง่ายๆก็คือก่อตุเลคือดินแดนที่ อุดมสมบูรณ์ด้วย ทรัพยากรธรรมชาติหลากหลาย
ครับผมอืม
นะทั้งใต้ดินทั้งในป่า
อืม
ดังนั้นก่อตุเลมันน่าจะมีความหมายของความอุดมสมบูรณ์
ครับผม
นะ
อืมอันนี้คือนี่คือความหมายของคำว่าก่อทูเล
ใช่
นี่ถ้า เราอาจจะมองเผื่ออนาคตหรือว่าเราเป็นเราสมมุติก็ได้เราสมมติว่า ถ้าในอนาคตเนี่ยเกิดว่ากะเหรี่ยง ตั้งประเทศได้
อืม
มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่กะเหรี่ยงอาจจะใช้ชื่อ ชื่อชื่อประเทศที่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 เป็นอิสระแล้วเนี่ย
อืม
จะใช้คำว่าก่อทูเล ใจคิดว่ามีความเป็นไปได้ สูงไหมครับมากกว่าคำว่าคาเรน
คือผมมองว่าณ ในสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยการที่จะแยก
อืม
ตนเองออกมาเป็นประเทศเนี่ยนะ
ครับผม
มันไม่ใช่เรื่องง่าย
อืมไม่ใช่เรื่องงานโอเค
มันไม่ง่ายเพราะมันมีเหตุปัจจัยอื่นๆหลายอย่าง
ครับ ครับ
ที่เกี่ยวข้อง
อืม
ทำไมกะเหรี่ยงอยากจะจะได้ประเทศหรืออยากมีประเทศเพราะตนเองคิดว่าถ้ามีประเทศแล้วมีดินแดนแล้ว
ครับ อืม
เราจะมีพื้นที่ที่ชัดเจน
ครับ
เราจะได้รับการดูแลปกครองด้วยความสงบด้วยความเป็นธรรมไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบนั่นคือความต้องการประเทศและความร่มเย็นอย่างนั้นแต่ว่า
ครับ
มันอาจจะไม่ง่ายหรอก
ครับอืม
นะ แล้วก็มันเป็นไปได้ยากเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย รัฐส่วนกลางหรือพม่าเนี่ยไม่ได้กระจายอำนาจอย่างแท้จริงไปยังกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆรัฐอื่นๆนะดังนั้นนอกจากไม่ได้กระจายอำนาจแล้วโดยรัฐธรรมนูญเองก็ดี
ครับผม ครับ อืม
ต่างๆเนี่ยก็ยังให้อำนาจส่วนกลาง
ครับ
การใช้ทรัพยากรในแต่ละรัฐก็ดึงทรัพยากร นะรายได้หรือภาษี
ครับ
จากรัฐต่างๆเนี่ยเข้ามาส่วนกลางดังนั้นคนกะเหรี่ยงก็เกิดความรู้สึกว่าเออ ตนเองอยากจะมีส่วนร่วมหรือดูแลพื้นที่เหล่านี้ถ้าเป็นได้
ครับ อืม
ก็อยากจะเป็นประเทศเลยแต่ว่ามองว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามัน
อืม มัน
มัน มีการปรับปรุงแก้ไขรัฐธรรมนูญใช่ป่ะเอ่อที่จะให้กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเนี่ยมีส่วนร่วม
ครับผมอืม อืม
เอ่อในกระบวนการตัดสินใจที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข
ครับผม อืม
เฉลี่ยทรัพยากร
ครับ
นะอย่างทั่วถึง
อืม
พัฒนาอย่างทั่วถึงไม่กระจุกอยู่ที่ใดที่หนึ่ง
ครับ ครับ
แทนที่รัฐจะเอางบเนี่ยไปทุ่มไปทางด้านความมั่นคงทหารใช่ป่ะ
ครับผม
เอางบประมาณเหล่านั้นทุ่มเรื่องการศึกษา นะทุ่มเรื่องสาธารณสุข
ครับ
สาธารณูปโภคต่างๆไปยังรัฐต่างๆนะ
ครับผม
กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ย ข้อขัดแย้งมันก็จะ ไม่ไม่มี นะ
อืม
คือมันต้องอยู่ร่วมกันแบบ
ครับผม
เอ่อ
มีการกระจายอำนาจการแบ่งปันผลประโยชน์ในชาติที่ที่มันลงตัวที่
เอ่อ ใช่ ใช่ ใช่
มันเท่าเทียม
อ่าใช่ใช่ใช่ที่ยุที่ยุติธรรม
ที่มันยุติธรรมอะไรเงี้ยครับผม ครับผม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าแบ่งเป็นประเทศแล้วใช่ป่ะเออถ้าเป็นแยกเป็นประเทศปั๊บเนี่ย
ครับ อืม
มันจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรบุคคลนะเอ่อเยอะแยะเลยในการที่จะบริหารจัดการ
ครับผมใช่ใช่ ครับผม อืมใช่
เอ่อบางทีกะเหรี่ยงเราอาจจะต้องใช้เวลาอีกนานในการที่จะเอ่อเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ใช่ไหมเออตอนนี้เรามีคนกะเหรี่ยงเยอะแยะหมดไปต่างประเทศ
ครับผมครับ ครับ
นะคนเหล่านั้นจะกลับมาหรือไม่กลับมาเราก็ไม่รู้
อืมใช่
นะแต่ว่าถ้ากลับมาพัฒนาประเทศมันก็ได้ประโยชน์แต่ว่าณ
ครับผม
ณปัจจุบันนี้เราเห็นว่า กลุ่มผู้บริหาร
อืม
นะผู้กุมอำนาจในองค์กรของ เอ่อกะเหรี่ยงเราเองเนี่ยก็ยังเป็นผู้อาวุโสเสียส่วนมากนะ
ครับผม อืมใช่ใช่บทบาทของ
บทบาทของหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่
รุ่นใหม่
ก็ยังไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยได้รับโอกาสไม่ค่อยได้รับบทบาทเท่าไหร่
เอ่อ ยังไม่ได้รับบทบาท